ในภาค eFootball เนี่ยไอคอนตำนานจะหายนะครับ คือเขาเป็นเหมือนการรีเซ็ตระบบใหม่เลยนะครับ รีเซ็ตระบบใหม่เลยในภาคของ eFootball เนี่ย พวกตำนานพวกไอคอนเนี่ยหายหมดเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว PES ทั้งหลายนะครับ
ค่อยไปเปิดกันใหม่ค่อยไป
อยู่กับผม PARUj Channel อีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนักเตะของเรานะ เมื่อเวลาเกมมีการเปลี่ยนภาคนะครับผมว่านักเตะของเราเนี่ย future ไอคอนตำนานมันจะหายไหมมันจะเปลี่ยนเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดแบบให้จบหมดเลยนะฮะแบบละเอียดกระชับรัดกุมนะ ฟังคลิปนี้คลิปเดียวจบเข้าใจหลักการเปลี่ยนของเกมนี้นะฮะเปลี่ยนนักเตะของเกมนี้ในทุกๆ ภาคเลยนะ มาเริ่มกันที่การ์ดแบบแรกนะครับผมก็คือการ์ด base player การ์ด base player เนี่ยก็คือการ์ดที่จะมีพื้นหลังสีฟ้าๆแบบนี้นะครับตามตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ดูนะ ก็คือไอ้เซตแถวบนนะครับเซตแถวบนนะที่มีเมสซี่โรนัลโดเลวานเนี่ยนะฮะการ์ดพื้นหลังสีฟ้าแบบนี้การ์ด base player เวลามีการเปลี่ยนภาคนะครับมันก็จะกลายเป็นการ์ด carry over พื้นหลังจะเป็นสีเทาๆดำๆแบบรูปด้านล่างนะครับผมนะตามลูกศรที่ชี้ลงมานะการ์ด carry over กับ base player เนี่ยต่างกันยังไงนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยต้องบอกนิดนึงนะฮะคนที่เล่นภาค 2021 ภาคแรกนะจะไม่เคยเห็นพวกการ์ด carry over เลยนะครับจะไม่เคยเห็นนะเพราะว่าการ์ด carry over จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนภาคนะครับคนที่เล่นมาหลาย ๆ ภาคแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจและรับรู้กันเป็นอย่างดีนะว่า carry over มันเป็นยังไงนะครับ carry over กับ base player เนี่ย คือการ์ดเนี่ยแทบจะเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนแบบเป็นแฝดกันเลยนะครับไม่ได้ต่างกันเลย สิ่งที่ carry over กับ base player จะต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับฟอร์มการเล่นของนักเตะเนี่ย base player นะครับมันจะอิงจากชีวิตจริงเลยนะฮะชีวิตจริงของนักเตะ สมมุติว่านักเตะคนนั้นเล่นดีฟอร์มก็จะเป็นฟอร์ม A ถ้าเล่นแย่ก็จะเป็นฟอร์ม D ฟอร์ม E แต่ carry over เนี่ยฟอร์มการเล่นตรงเนี้ยจะไม่เปลี่ยนนะครับจะไปคาอยู่ที่ฟอร์ม C เท่านั้นนะครับก็คือ 2 การ์ดเนี้ยใช้แทนกันได้ฮะไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นนะถึงฟอร์มการเล่นจะเปลี่ยนไปยังไงนะแต่ว่าใช้จริงๆมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าcarry over เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตาม base player นะสมมุติว่า base player ของเราเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็น base player บอลทองนะครับบอลทอง สมมุติมีการเปลี่ยนภาคเขาอัปเดตค่าพลังให้ใหม่นะครับอัปเดตค่าพลังให้ใหม่ กลายเป็นบอลดำค่าพลังสูงขึ้น base player ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น base player บอลดำค่าพลังสูงขึ้นนะครับนักเตะคนเดิมตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยนะเพราะว่ามันจะอิงกันเลยนะครับการ์ดนี้ก็เป็นเหมือนการ์ดคู่แฝดกันนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย มาถัดมานะผมก็คือ Future Player เป็นการ์ดที่หลาย ๆ คนเนี่ยสงสัยแล้วก็เพื่อน ๆ น่าจะมีกันเยอะด้วยนะครับ Future Player เนี่ยก็คือการ์ดที่จะมีพื้นหลังสีสันสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Club Selection Player of the Week Fan Choice Nation ที่มีพื้นหลังสีสันสวยงามเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยคือ Future Player หมดเลยนะครับ หลักการเปลี่ยนของ Future Player เนี่ยก็จะเหมือนกับ Base Player เป๊ะเลยนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ Future Player เปลี่ยนเหมือน Base Player เลยก็จะคือกลายเป็น Carry Over แต่จุดที่มันต่างกันมากๆเลยของ Future Player กับ Base Player เนี่ยก็คือค่าพลังครับเพื่อนๆน่าจะรู้ดีนะ ว่าคือค่าพลังของนักเตะ Future ของเราเนี่ยมันเยอะนะครับมันมากกว่าพวก Base Player เยอะเลยนะฮะนักเตะบางคนเนี่ยเป็นนักเตะแบบบอลเงินบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมาเป็น Future เนี่ยโหค่าพลังสูงมาก แต่พอเปลี่ยนภาคเนี่ย ก็จะกลายเป็นแค่ carry over carry over ก็คือการ์ด base player อารมณ์มันก็เหมือนกับ future ของเราเนี่ยมันก็จะลดระดับลงมาเหลือเป็นแค่ base player เท่านั้นแหละครับ มันก็จะกลายร่างเป็นแค่นี้เลยนะ ก็ต้องบอกอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะ ก็คือนักเตะ future player บางคนเนี่ยค่าพลังสูงมากนะครับ แต่ว่า base player ของเขาเนี่ยเป็นแค่บอลเงินบอลทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สมมติมีการเปลี่ยนภาคปุ๊บเขาก็จะกลับไปเป็นบอลเงินบอลทองของเขาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นค่าพลังสูงๆแบบที่ใช้อยู่ในทุกวันนี้นะ ก็จะกลายเป็นแค่ base player ธรรมดานะครับผมก็จะกลายเป็นแบบ carry over อย่างเงี้ยธรรมดานะฮะการ์ดนักเตะธรรมดานะค่าพลังก็จะลดฮวบมาสีบอลก็จะกลับไปเป็น ตามการ์ดตั้งต้นของเขานะฮะ อันนี้ future player ก็ประมาณนี้นะ ต้องขอบอกนิดนึงนะครับผมว่าณปัจจุบันวันนี้เนี่ยเวลาในการเล่นภาค 2021 ของเราเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 2 เดือนนะ คือพวกแพ็ค future ทั้งหลายที่มาในตอนนี้เนี่ยก็ไปตัดสินใจกันให้ดีนะครับว่าจะเปิดดีไหมหรือไม่เปิดดีนะ คือได้นักเตะที่มีค่าพลังสูงค่าพลังโหดมาก็จริง แต่ว่าเรามีเวลาเล่นน่ะอยู่แค่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ไปพิจารณาให้ดีนะว่าจะเสียทองเปิดเพื่อเล่นณปัจจุบันวันนี้ หรือจะวางแผนอนาคตก็คือเก็บทองเอาไว้แล้วก็ไปรอเปิดในภาคหน้าแล้วผมไปเปิดให้จุใจไปเล่นให้หนำเลยในภาคหน้านะครับ ก็ตัดสินใจให้ดีนะฮะก็อันนี้ก็ไม่ขอตัดสินใจให้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่นะฮะ อ่ะมาครับมาที่การ์ดอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือการ์ดตำนานกับการ์ดไอคอนนะครับผมเป็นการ์ดที่หลายๆคนอยากจะรู้กันมากเลยว่ามันจะหายไหมมันจะเป็นยังไงนะผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเติมมาเยอะไงไปเปิดแพ็คไอคอนเนี่ยเติมมาเยอะนะฮะเติมเป็นพันเป็นหมื่นนะเพื่อเปิดไอคอนกลัวไอคอนจะหายนะครับคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าพวกตำนานการ์ดทองกับการ์ดไอคอนเนี่ยไม่มีทางหายนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนภาคไหนต่อภาคไหนไปเนี่ยมันจะไม่หายนะก็คือใช้ต่อกันได้เลยนะครับเหมือนเดิมเป๊ะนะครับค่าพลังเหมือนเดิมไม่มีหดไม่มีลดนะใช้ต่อเนื่องกันไปได้เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันคือหลักการเปลี่ยนแบบปกตินะครับเอาแล้วทีนี้หลักการที่ผมพูดเนี่ยคือการเปลี่ยนแบบปกตินะของเกม PES นะครับผมก็คือเปลี่ยนจาก PES 19 ไปเป็น PES 20 PES 20 ไปเป็น PES 21 แต่ว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ดีแล้วว่าต่อจาก PES 21เนี่ยมันไม่ได้กลายเป็น PES 22 นะครับมันจะกลายเป็นภาคใหม่ที่ชื่อว่า eFootball นะครับโอ้ทีนี้เนี่ย บางแหล่งเขาก็พูดมานะครับว่าในภาค eFootball เนี่ยไอคอนตำนานจะหายนะครับคือเขาเป็นเหมือนการ reset ระบบใหม่เลยนะครับ reset ระบบใหม่เลยในภาคของ eFootball เนี่ยพวกตำนานพวกไอคอนเนี่ยหายหมดเลยนะครับค่อยไปเปิดกันใหม่ค่อยไปเล่นกันใหม่ในภาคที่ชื่อว่า eFootball แล้วก็ค่อยยาวต่อเนื่องไปในนามของ eFootball นะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าไอ้ข้อมูลอะไรเงี้ยคือบางทีบางแหล่งเขาปั่นกระแสเรียกยอดอะไรอย่างงี้นะครับคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการของโคนามินะว่าเกมเนี่ยในภาค eFootball เนี่ยคือภาคหน้านะครับมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะพวกตำนานพวกไอคอนจะหายไหมหรือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่ได้มีการยืนยันนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย บอกเลยคิดว่าไม่น่าหาย ไม่น่าหายนะครับ มันก็น่าจะใช้หลักการเปลี่ยนแบบ PES ปกตินะฮะ พวก Future Player Base Player ตำนานนะมันใช้หลักการ ผมว่ามันน่าจะหลักการเดิมนะ คิดดูดิถ้าเกิดพวกไอคอนพวกตำนานของเราหายเนี่ยโอ้โห มันจะทำร้ายจิตใจชาว PES มากเกินไปนะผมว่านะ จริงไหมคิดดูบางคนแบบเติมมาเยอะนะ เปิดไอคอนเงี้ย คิดดูไอคอนหายหมดในภาคหน้า โอ้โหอย่างงี้ใครมันจะอยากเล่นวะ ไม่มีนะครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเกมมันแค่เปลี่ยนชื่อนะ จาก PES เป็น eFootball นะครับ มันก็เหมือนตัวเราคนเดิมอะแค่เปลี่ยนชื่อนะครับนะ มันก็ยังเป็นคนคนเดิมนะครับ มันก็ยังเป็นเกมเกมเดิม คือถ้าเกิดมันก็ยังเป็นค่ายของโคนามิเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดมันมีการย้ายค่ายย้ายแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บอกว่าตำนานจะหายไอคอนจะหายเนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์นะ แต่วันนี้มันก็จะเป็นค่ายเกมเดิมนะ แค่เปลี่ยนชื่อนะฮะ ไม่น่าจะมีการพลิกอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าขอพูดนิดนึงนะ ที่ผมพูดไว้ว่าไอคอนตำนานไม่หายเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้100%นะครับ ไอคอนตำนานของเราเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะหายนะครับ ตั้งใจฟังเลยนะ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าโชคดีนะ โชคดีมากนะ จะได้เข้าใจนะ ก็คือไอคอนของตำนาน ไอคอนกับตำนานเราเนี่ยยังมีสิทธิ์หายนะครับ ก็ต่อเมื่อ ต้นสังกัดของตำนานคนนั้นน่ะ หรือไอคอนคนนั้นน่ะ คือหมดสัญญากับเกม PES หรือนักเตะคนนั้นหมดสัญญากับเกม PES นะครับ หมดสัญญากับโคนามิเนี่ย ไอคอนกับตำนานคนนั้นก็จะหายไปนะครับ เมื่อหมดสัญญานะ คือใครที่เล่นมาภาคที่แล้วน่าจะคุ้นนะ คุ้นเลยตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คืออินเตอร์มิลานนะครับ ในภาคที่แล้วในอินเตอร์มิลานหมดสัญญานะในภาค 20 พอมาภาค 21นะไอคอนตำนานของอินเตอร์มิลานเนี่ยหายหมดเลยนะครับผมอาเดียโนเนี่ยหายเกลี้ยงนะไอคอนตำนานนะหายหมดเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้หายไปแบบเฉยๆนะ เราก็จะได้ไอคอนกับตำนานชดเชยมา ถ้าเกิดสมมุติมีการหมดสัญญาหรือนักเตะคนนั้นหมดสัญญาหรือหายไปจากตัวเกมน่ะเขาก็จะชดเชยมา หลักการชดเชยเนี่ยเขาจะชดเชยด้วยการสีบอลเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะครับ สีบอลเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะ คือเขาจะดูจากตำแหน่งก่อนเลย ตำแหน่งก็ถ้าเกิด SS เนี่ยเขาก็จะหา SS มา สมมติลูเมนิเก้หาย เขาก็จะเอาคนอื่นมาทดแทนนะครับผมนะ ในตำแหน่ง SS เหมือนกันบอลดำเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดในตำแหน่ง SS นะไม่มีบอลดำแล้วเขาก็จะลดไปเหลือบอลทองบอลอะไรเงี้ย คือเขาจะหามาในตำแหน่งเดียวกันให้ได้นะครับนะ ก็คือแต่ว่าในส่วนของเรื่องการชดเชยการทดแทนนะเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมากนะครับผม เพราะว่าเรื่องของหลักการชดเชยหลักการทดแทนเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้นะเขาจะมาให้เราแบบสุ่มนะครับ เราไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยนะ ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับผมนะเขาจะสุ่มมาให้ทดแทนมาให้เองนะครับ เราไม่สามารถทำอะไรได้นะ โอเคนะฮะก็หมดกันไปกับทุกรูปแบบของการ์ดแล้วนะ เพื่อนๆน่าจะได้เข้าใจกันอย่างดีมากขึ้นนะครับสำหรับใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้นะ หรือถ้าเกิดทางตัวเกมมีการยืนยันในภาค eFootball อะไรมามากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้เข้าใจหลักการเปลี่ยนของนักเตะในแต่ละภาคนะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ